หุ่นไล่กาคนนี้ขยันเฝ้าฟาร์มทุกวัน แต่วันนี้เจ้าของก้าวร้าวไปที่มันด้วยไม้เท้า หุ่นไล่กาไม่เฝ้าระวังการมาถึงของเจ้านาย แทงหัวใจด้วยไม้ค้ำยันในวินาทีถัดไป แม้อีกฝ่ายจะส่งเสียงครวญครางเป็นระยะระยะ แต่เจ้าของยังคงไม่มีใจอ่อน จนกว่าจะผนึกหุ่นไล่กาได้อย่างสมบูรณ์ เขาเพิ่งเอามือออกไป และสาเหตุที่ผู้ชายทำเช่นนี้ เพียงเพราะหุ่นไล่กามีความจงรักภักดีมากเกินไป เด็กหญิงตัวเล็กๆ เดินผ่านฟาร์มในตอนเช้า กลับถูกหุ่นไล่กาเข้าใจผิดว่าเป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญ เมื่อชายคนดังกล่าวได้ยินเสียงกรีดร้อง เด็กหญิงตัวน้อยกลับต้องตาย ผู้ชายที่เห็นเหตุการณ์โทษตัวเองมาก คิดว่าตัวเองเป็นคนฆ่าเด็กหญิงตัวเล็ก ทั้งนี้ตั้งแต่ภรรยาเสียชีวิต เป็นหุ่นไล่กาอยู่เคียงข้างเขาผ่านความเหงา ปัจจุบันหุ่นไล่กาได้ประทับตราด้วยตัวเอง หลังชายชราเขียนจดหมายลาตายเสร็จแล้วจบชีวิตตัวเองด้วยการยิงที่แน่วแน่ ไม่คาดคิดว่า 10 ปีต่อมา เด็กผู้ชายที่ถูกเด็กนักเรียนไล่ล่าและหนีมาที่นี่ บังเอิญเห็นหุ่นไล่กาที่ถูกประทับตรา เด็กผู้ชายในเวลานี้และชัดเจนเกี่ยวกับความน่ากลัวของหุ่นไล่กา มองดูพวกโรงเรียนกำลังจะตามมา เขาดึงไม้ค้ำยันออกจากหุ่นไล่กาโดยตรง ใช้เป็นอาวุธป้องกันตัว ไม่คาดคิดว่าการกระทำนี้เกือบทำให้เขาเสียชีวิต จากนั้นเด็กชายก็หลบเข้าไปในบ้านร้าง ยังไม่ทันรอให้เขาฟื้น เมื่อทันใดนั้นเสียงกระแทกที่รุนแรงมาจากประตู เด็กชายคิดว่าเด็กนักเรียนวิ่งไล่ตาม ดีที่เขาล็อกประตูล่วงหน้า อาจรอให้เขามองออกไปนอกผ่านกระจกที่ประตู พบว่าสิ่งที่ได้มาไม่ใช่นักเรียนทรยศ แต่หุ่นไล่กาที่เห็นก่อนหน้านี้ เด็กชายกลัวต้องหายใจไม่ออก สามารถวินาทีถัดไป เห็นเถาวัลย์นับไม่ถ้วนยื่นเข้าไปในช่องว่างใต้ประตู เด็กผู้ชายเห็นฉากนี้กลัวบนพื้น เมื่อเขาหนีขึ้นไปชั้นบนอย่างเด็ดขาด อาจอยู่ในสภาพทรุดโทรมเนื่องจากบ้านอายุมาก เด็กชายเหยียบหักและตกลงไปในห้องใต้ดิน หลังจากที่เขาลุกขึ้น พบว่าเจ้าของฟาร์มที่ฆ่าตัวตายในปีนั้น ยังหยิบจดหมายลาตายของเขาขึ้นมาที่พื้น เรียนรู้ว่าไม้เท้าเป็นกุญแจสำคัญในการปิดผนึกหุ่นไล่กา เมื่อหุ่นไล่กาพบเขา เด็กชายได้คนอ้อยในเขาหน้าอกโดยตรง ขณะที่หุ่นไล่กาส่งเสียงครวญครางอย่างรวดเร็ว เขาเสียชีวิตอย่างสิ้นเชิง